น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่นะครับ เฮ้ยเอาเลยวะเอาเลยแล้วเอาเลยแล้ว อุ้ย โดนมาเลย เอาอีกแล้วครับ ขวามืออันแดง อุ้ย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  ตกแรงใช่วะ คว้าไม่ทัน ยังอยู่แน่ๆโอ้โห เก็บอันนี้มาเปลี่ยนเยอะกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ โดนครับ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วโดนโดนครับผม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วครับ ก็พามายังใหม่อ่างเก็บน้ำเหมือนเดิมนะครับผม ก็ เดี๋ยวว่าจะหยุดดักหนูสักวันสองวันนะครับอาการไม่ดี หายใจไม่ทัน ลุยเกินครับผม เอาวันนี้ก็จะมีสูตรเหยื่อมาแนะนำนะครับผม ก็ตั้งแต่คลิปก่อนนู้นเลยที่เก็บต้นหญ้ายางอึ้งไปนะครับ ตอนนี้ก็มักมา เดี๋ยวไปดูวิธีแล้วก็สูตรการมักกันได้เลยนะครับผม ไปครับ เชิญรับชมเลยครับผม
นี่เป็นหญ้ายางอึ้งนะครับตากแห้ง ตากไว้สองสามแดดเลย นี่ครับผมหญ้ายางอึ้งครับเฉพาะใบมาบดครับผม ใส่โถบด เทลงไปใส่กับขนมปัง ข้าวให้มันเข้ากันกันนะครับ เดี๋ยวเอาลับมาใส่อีกน้อยนะครับผม เมื่อกี้ลองกำขนมปังนะครับสองกำมือแล้วก็ ลำสองกำมือครับข้าวปนก็ ใบหญ้ายางอึ่ง ประมาณอุ้งมือนะครับ ที่ปั้นแล้ว ใส่น้ำมันพืชนะครับผม ใช้กะทินะครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ไม่ได้ท้ายตอนเท เดี๋ยวเราจะมัดใส่ถุงแบบไล่อากาศออกนะครับแล้วก็วาง ไว้พื้นปกติเลยหมักไว้สักวันสองวันนะครับก็ใช้ได้ละ ครับเรียบร้อยนี่ใบหญ้ายางอึ่งเขียวๆเลยนะครับนี่เป็นลายๆลายๆเลย หมักไปสักวันสองวันสามวันยิ่งดีครับผม นี่ เตรียมไปใช้กันได้นะครับลำมีมอดด้วย <laughs> ลำสด
ครับผมนั่นก็เป็นสูตรและวิธีการมักนะครับ วันนี้ก็จะใช้ตัวกะทินะครับเป็นตัวเชื่อมครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ดูแล้ว ตอนนี้ลมยังไม่มานะครับ อันนี้ก็ปั้นเป็นขนมปังครับ ลำนะครับผมผสมกันมา แล้วก็มีไผ่เขียวหนึ่งกำมือนะครับ เดี๋ยวจะเทหมดเลยครับผมเอานี้ เอามาใช้เฉพาะวันนี้วันเดียวเลยนะครับ ครึ่งกิโลครับ อันนี้สองกำมือนะครับผมเดี๋ยวมักเราย่ายางอึง ปีใหม่ ลองใช้เหยื่อ สูตรเดิมๆดูมั่งนะครับ มักแบบใบแห้งนะครับงวดนี้ ทุกทีจะมักเป็นใบสดนะครับอ่ะลองกันดูครับ เข้าให้เข้ากันแล้วก็ ใช้กะทินะครับเอาครึ่งขวดพอนะครับผม ถ้าจะเพิ่มน้ำ อาจจะเพิ่มน้ำที่ ใหม่เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้จะใช้งานเบ็ด สองหลังก่อนนะครับ ดูเหตุการณ์ก่อน ถ้าลงสามหลังฐานก็จะลงนะครับแต่ก็ อยู่ที่เวลาอีกแหละครับ มาประเดิมปี หกเจ็ดกันตกปลา เราจะมานกันหรือไม่นะครับไปลุ้นกันครับผม เป็นสิบวันเลยนะครับไม่ได้ใช้งาน <laughs> ก็วันหยุดนี่ก็ถ้าจะมีนานาเข้ามานั่งโต๊ะกันเลยโหขยะเพียบเลย ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเคลียร์ให้นะครับผม ดูแล้วกินแล้วทิ้งเลยครับ เอา ถ้าทำแบบนี้ก็ถ้าเขาปิดก็ว่ากันไม่ได้นะครับ สกปรกมาก ขยะเพียบเลย กินได้เก็บไม่ได้นะครับผมนานาฝากด้วยนะครับผมใครที่ดูคลิปดีอยู่ ถ้าอยู่ละแวกนี้ก็ช่วยกันเก็บขยะกลับด้วยนะครับ แล้วไม่ก็เผาไฟไปเลยครับผม
นะสั่ง YouTube
ครับผม
ได้หมอ
ยังยังไม่ได้ลง <laughs> เอฟ ซี วิ่งมาทัก อ่ะลุยครับผม ไม้แรกไป อ้าวประเดิมไม้แรก ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆมันๆเด้อ ฮ่า พกดวงมาหรือไม่นะครับวันนี้เอารอดูครับ ให้โชคให้มานปลาใหญ่ๆเนาะ อันแดงมีอาการแล้วครับผม อาจจะไอไปบ้างนะครับคอแห้ง อันแดงนี่กระตุกไปทีนึงแล้วเมื่อกี้ ทานได้ดูเลย เอาละครับอันดำนี่ก็เริ่มมันมีอาการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปพักแล้วนะครับผม ก็ยังเงียบอยู่เลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อครับ เอาละครับ อันดำเริ่มกระตุกแล้วครับผม น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่นะครับ เปลี่ยนเหยื่อลงไปได้เรื่องเลยโอ้โหวัดไม่โดน วัดไม่โดนครับผม วิ โดนครับอันนี้นะ ลากสายวิ่งเลย อ่าตัวแรกครับผมตะเพียน ลากสายวิ่งเลยนะครับ อ๋อมัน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  อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย ต่อไง โอ้โห น่าจะโดนต่อ โอ้เล่นหวาดเสียวเลยครับ ขายเก่านะครับผม ติดตาข่ายเก่าๆของเขาเขาแล้ว ตีไกลเกินครับไปถึงตาข่ายเก่านะครับผม ตีแค่พอประมาณพอ แล้วก็โดนปลาย้ายแล้วล่ะ <laughs> ได้ลุ้นเสียเดียว เฮ้ยเอาเลยวะเอาเลยแล้วเอาเลยแล้ว อุ้ย โดนมาเลย หึ หึ กำลังกอทราย โดนไม่โดนไม่รู้นะครับ เป่าไงโอ้โห ไม่โดนครับ เดี๋ยวตกน้ำเอาเลย ลาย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  เอาอีกแล้วครับ ขวามืออันแดง อุ้ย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  ตกแรงใช่วะ คว้าไม่ทัน ยังอยู่แน่ๆโอ้โหโดนมั้ยนะ น่าจะโดนครับ โดนหรือไม่โดน ไม่มีสู้เลยนะ ไม่ไปสู้เลยนะโอ้ วัดไม่โดนวะ โอ้โหเอาแรงจริงๆลงน้ำเป็นเอานะครับสองคนละ เก็บอันนี้มาเปลี่ยนเยอะกัน อุ๊ย อะไรวะ โดนครับ โอ้โห ดึงสายพุ่งเลยครับผม โอ้โห โอ้โห อะไรวะนะ โอ้โห ปลาอะไรปลานิล โอ้โหกินแรงจริงๆโอ้เจ๋วครับผม โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว อันดำนี่ติดต่อนะครับเมื่อกี้ ไม่ว่านิ่งจัง โอ้เฮ้ยไม่ต้องไกลนะครับ อุ้ย ไปแล้วไปแล้วโดนโดนครับผม โดนครับ โดนโชกไป ปลาอะไรเอ่ย ไอ้เหี้ย ปลานิลครับ จุกจิกจุกจิกแล้วครับอันแดง ตกปลายเบาๆนะครับ มันอยู่มันอยู่ จึกโดนครับโดน โดนว่า โอ้โห กินอยู่แต่อันแดงนี่แล้ว มาแล้วครับปลาอะไรปลาอะไร อะไรปลาอะไร นิลครับผม โอ้โหมาสู้เอาใกล้ๆ เก็บนานาเขาก็ลงขายฝั่งนู้นกันเต็มเลยนะครับผม ให้ดู นู่นครับเป็นอ่าวลึกๆไปนู่นครับลงขายกันเต็มเลย ลอยเรือกันเต็มเลยครับ อันดำนี่เหมือนมีกระตุกสายไปสองทีนะครับเอ้ยอันแดงเอานี่วะโอ้ น่าจะโดนนะครับ อยู่ ไปดิ เฮ้ยหลุด ท้าได้เห็นเลยนินนั่นแหละ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สายพุ่งเลยโอ้ ถ้าจะไม่โดนนะ หรือไง โอ้ ไม่โดนครับ ลากสายวิ่งเลยนะครับเมื่อกี้ ลมเบาๆชิวๆมานะครับผม พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ไวจริงๆครับเวลา อันดับเอาแล้วเอาแล้ววะโดนมานะ เฮ้อ สายพุ่งเลยนะครับ รู้ว่าโดนไม่โดน ไม่น่าโดนว่ะ กินพุ่งๆแบบนี้วัดไม่ค่อยโดนนะครับ <laughs> นั่นไง พลาดครับผม ทำไมกระตุกเบาแท้โอ้ ไม่เบาแล้วนะโดนครับ ไม่เบาแล้วนะโดนครับ แรงวะ โอ้โหตะเพียนครับผม ยายางอึ๋งครับผม ทั้งตะเพียนทั้งนิน เก็บ อันแดงอันแดง อันแดงกระตุกปลายสันไปเลยครับเมื่อกี้ เงียบไปเลยครับผม สะบัดลุดไปแล้วมั้ง อันแดงอันแดง โดนครับผม โดนครับชึกเขาให้อือ ชึกเขาให้ครับผม ไปแล้วไปแล้ว ไปอะไร โอ้โห สะบัดมาเลย นี่ นินครับผมโอ้ตัวนี้ไซส์สวยน้อย แจ๋วเก็บครับผม มาจนค่ำเลย หกโมงยี่สิบแล้วนะครับผม ก็ตกมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครับเหยื่อก็ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวรอดูสองไม้นี่ขึ้นก็เดี๋ยวว่าจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะมืดเกินนะครับผม ลมก็ มาซิวๆแล้วครับฮ่า เงียบเลยนะครับพักทั้งเลย อ่ะเดี๋ยวทยอยเก็บอุปกรณ์กันนะครับผม เดี๋ยวว่าจะเคลียร์ขยะด้วยครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ก็ พอได้ตัวอยู่นะครับผม เจ็ดแปดแต้ม <laughs> กับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับเหยื่อย่ายางอึ้งก็ถือว่า ทำงานได้ดีนะครับผม ตอนนี้ก็เคลียร์ขยะนะครับเผา ที่หน้าอ่างนี่เลย หญ้าสดนะครับตรงนั้นเดี๋ยวรอดูให้ดับก่อนแล้วค่อยกลับนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากสูตรเหยื่อสูตรนี้เอาไปทำตามก็ได้นะครับเรียกปลารวมก็ได้ไวมากนะครับ ไป ติดตามกันคลิปหน้าอีกครับผมว่าจะทำอะไรให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมครับผมวันนี้ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม